ก็ขอกราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซียนเหลานะครับ วันนี้นะครับเซียนเหลานะครับจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับคู่นอริชซิตี้นะครับพบกับอาร์เซนอลนะครับ คู่นี้ครับเตะกันในเวลา ตี 4 ทุ่มตรงนะครับขออภัยนะครับคู่นี้ครับเตะกันในเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับของค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็ จะมาแจกนะครับทีเด็ดบอลนะครับของคู่นี้กันด้วยนะครับ ทางเจ้าบ้านนะครับนอริชซิตี้นะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ ฟอร์มยังดูนะครับป้อแป้มาอย่างต่อเนื่องเพราะเกมในลีก5เกมหลังสุดไม่สามารถเก็บชัยมาได้เลยนะครับ แถมยังเป็นการแพ้รวดในลีกมาแล้วถึง5เกมติดต่อกันอีกด้วยนะครับขณะที่ทีมเยือนนะครับอาร์เซนอลนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับ ฟอร์มจะดูแผ่วลงไปอยู่บ้างแต่ช่วงหลังนะครับถือว่าอาร์เซนอลพวกเขา ก็ยังกลับมาอยู่ในฟอร์ม เก่งครับได้แบบเต็มตัว แล้วเหมือนกันนะครับเพราะ4เกมหลังสุดนะครับ จากทุกรายการนะครับพวกเขาสามารถเก็บชัยรวดมาได้ทั้ง4นัด และเกมนี้นะครับอาร์เซนอลเองพวกเขานะครับ ได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับที่มองว่า ก็ไม่น่าดูเป็นงานที่ยากนักเท่าไหร่นักนะครับ เพราะเกมนี้นะครับจะได้บุกมาเจอกับทีมบ๊วยของลีกนะครับและถ้าเทียบกันดูจากในเรื่องของฟอร์มในลีกช่วงหลังนะครับและศักยภาพทีม โดยภาพรวมนะครับของสองทีมนี้กันดูต้องบอกว่าทางด้านทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลเองพวกเขานะครับ ก็ยังค่อนข้างดูเหนือกว่านะครับและดูดีกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับ ที่เป็นทีมบ๊วยของลีกอยู่เยอะนะครับในทุกๆมุม ทำให้เกมนี้เชื่อว่านะครับโอกาสที่ทีมเยือนนะครับอาร์เซนอลนะครับจะบุกมาและเก็บ3แต้มนะครับ และน่าจะลุ้นให้ยิงด้วยสกอร์ที่ขาดได้ด้วยในเกมนี้นะครับมองว่า มีความเป็นไปได้ที่สูงกว่านะครับเกมนี้นะเห็นควรเลือกเชียร์นะครับอาร์เซนอลนะครับเหมาะสมกว่านะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับภาพรวมนะครับถ้าเทียบกันดูนะครับ จากทั้งในเรื่องของฟอร์มนะครับ ในลีกช่วงที่ผ่านมานะครับและศักยภาพทีมนะครับโดยภาพรวม กันดูนั้นมองว่าอาร์เซนอลนะครับเองพวกเขาก็ยังดูเหนือกว่านะครับและดูดีกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับที่ศักยภาพทีมดูเป็นรอง และ ฟอร์มยังดูป้อแป้มาอย่างต่อเนื่องนะครับอยู่ตามทรงของทีมบ๊วยนะครับอยู่ในทุกๆมุมนะครับเกมนี้เชื่อว่าอาร์เซนอลนะครับน่าจะบุกมาเก็บ3แต้มนะครับและน่าจะลุ้นยิง ด้วยสกอร์ที่ขาดได้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับอาร์เซนอลนะครับ หรือว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลนั่นเองนะครับชนะแน่นอนครับเซียนเหลาฟันธงเลยนะครับค่ำคืนนี้นะครับอาร์เซนอลครับ สุดท้ายนี้นะครับเซียนเหลาขอฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ